ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องทุกกูทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พาปู่เดินทางมา จังหวัด หนองคายนะครับพี่น้อง FC ครับปู่เมื่อยรถบ่ปู่
บ่ละ
เอาปู่มีกำลังสู้เด้อพี่น้อง FC ครับ ครับมื้อนี้มาฮอดฝั่งลาวพี่น้อง FC ครับ ปู่อยากมาเนาะครับเนาะอยากมา ด้วยเหตุอันใดนะครับก็บ่รู้คือกันนะครับแต่ว่าแอดพามานะครับกับบ่าวแหลม ครับพาพี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศครับ ฝั่งโขงครับพี่น้อง FC บรรยากาศที่ฝั่งริมโขงเนาะ ก็คือ
น้ำขึ้นเยอะ
พี่น้องคุ้นๆนะครับผู้ใดเคยมาวัดไทยเป็นวัดไทยป่ะครับนี่ครับ
จ้าวัดไทยค่ะ
โอ้พี่น้อง FC
ลอตเตอรี่ก็มีเด้อไปเสี่ยงน้ำกันนะคะ
มาพ้อของดีแล้ว
โชคจักใบสองใบเอาชุดว่ารอเธออยู่เนี่ยเอาจักชุดนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งรอเธออยู่
พี่น้องซี่มักใบใดนะครับ
เอาจักใบเด้อค่ะมีหลายรางวัลนะคะ
ครับ พาปู่ สำรวจพื้นที่แป๊บนึงครับแล้วที่มาแวะรถจอดอยู่นี่ครับ
ค่ะ รอค่ะ
ไปปู่ ป้าดพี่น้อง FC นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับเนาะริมแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง FC ปื๊ดตัวหมู่ม่วนขยะ งาไม้ต่างๆไหลมานำน้ำนะครับ เอ้ามาพ้อกันกับบ่าวแหลมเจ้มานำกันบ่ได้ <laughs> น้ำ
ซูมเบิงซูมเบิงฟังเล่าจริงแห้งก็บ่ได้เพราะว่ากล้องแล่นเร็วเพราะว่า
เอา ครับ ครับมา
โอ้ไกล
ปู ขยะปูเพราะว่าหนานี่มันหนาน้ำ
โอ้
ไหลครับโอ้ตะหยาดเนาะปู ผมก็
กำลังมา
ดูไปดูมามีบ้านลอยมาสักหลังเป็นยังไงเนี่ย
ตะหยาดเนาะน้ำ ตะขยะ
ปลาไหม
ก็มีเนาะปู
เพิ่นบ่ได้ลงน้ำเตือนนี่ดี น้ำท่วมเกือบมิด
โอ้เนาะแต่ว่าฟังทั้งเขามีบ่ล่ะเนี่ย
มีคือกันแล้วปู่
มีกันครับ
มีไหม
ครับ
พุ่นปู่เห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ลอยมาพุ่นน่ะ
ครับมาเป็นต้นเลยพี่น้อง
โอ้กลางเกาะนั่นน่ะ
เป็นต้นเลยเด้ปู่ ครับ
อ๋อ
เนาะ
มึงดูพี่น้องอยู่กลางแม่น้ำโขง
พวกที่เพิ่นเก่งดักเอาไม้ ก็เอาย่
นั่น
เอาขึ้นไปใช้ได้เนาะ
ำน้ำ
กำลังมาเห็นป่ะ
ครับเอาย่ำน้ำไอ้ น้ำไหลนี่นะปู่
อันนั้นไม้เป็นต้นเลยนั่นน่ะ
กลับมาเป็นต้น จะคือมาจากไสแล้วเนาะ
อันนั้นมันวัดใดครับมีองค์พระใหญ่น่ะ
ไส
นั่น องค์พระใหญ่น่ะ
นี่
อยู่ติดแม่น้ำน่ะ
ที่แม่น้ำเหมือนกัน
อัน บัด อีหยังก็ล่ะลืม
วัดลาวเออดิ
วัดไทยครับ
บ่ครับวัดไทยครับ
อยู่ฝั่งไทยแล้ว
เขาไปส้มได้ดิปู่ ข้างใน
นั่นบอก
ครับ
อ๋อเข้าไปกราบได้
ครับ
สร้างเป็นถ้ำ โอ้มีเครื่องให้บูชาไปซ้อนกันเนี่ย
ครับ
โอ้ ลูกมะคำ ลูกมะคำใหญ่
ถูกประคำคือยังของปู่มีบ่
นะ
ปู่คือจังอันปู่ใส่ครับ
เนี่ย คิดว่าหายากอยู่ ต้องถามเขาดูนั่นแหละมีไหม ปูเวศ เดี๋ยวนี้คนนิยมปูเวศ
ครับ
เยอะ ปูเวศสุวรรณโน
ครับพี่น้อง FC หลังจากออกวัดไทยแล้วนะครับเนาะ
ซื้อยานะ ปูต้องกินยาอะไรบางอย่างให้มัน
จะพาปู่เดินทางไปนะครับเนาะ หาครูบานะครับ
ช่วย อะไรเขาเรียกว่า
ครับปู่สิเดินทางไปหาครูบา
รักษาสุขภาพนะ
อาจารย์ของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าปู่ก็อยากไปเห็นครูบาคือกันอยากได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามของครูบา
น้ำมันงาสกัดเย็นนะ สามกระปุก1,000
ปู่เลยอยากมากราบนมัสการ ครูบานะครับพี่น้องซี่เอา เดินทางนะครับ เขาไปหาครูบานำกันนะครับวัดป่า หนองคายเนาะครับเนาะเอาพี่น้อง FC แอดจะหยุดคลิปไว้
แต่ว่าอาจารย์นี่จะจมอยู่จะอัน
แต่เพียงเท่านี้สักก่อนจังค่อยสิไปเปิดคลิปอยู่
ภาวนาอยู่นะมัน เราเลยมาจะมอบอันนี้เนี่ยให้
ในวัด หาครูบานะครับเพราะว่าปู่สิเขาไปกราบนมัสการครูบานะครับพี่น้องซี่เอาไป
ใช่ไหมเนาะ ไม่ได้ตั้งหลักเลยนะ
ติดตามนำกันนะครับ ว่าที่มีอิหยังเกิดขึ้นเนาะครับเนาะ
โอ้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 คุณนายฝรั่งเนาะ
เอาพี่น้องซี่
นี่
ครับพี่น้องซี่โอ้ยตั้งกล้องบ่ทัน
นี่
บ่ทันปู่บ่ทัน
นี่ นี่โอ้นี่
เออ
นี่
ตัวนั้นแหละ
นี่
ตัวเดียวกัน
นี่แหละ นี่
4
นี่
1 0
เออตัวนั้นแหละ
นี่
โอ้ มาบ่ตั้งท่าแล้วเนาะ
โอ้ย
ครับ
โอ้
ครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับมาหาครูบาอาจารย์ของแอดเนาะครับเนาะครูบาอยู่หนองคาย
เออ
ปู่เพิ่นมา
อาจารย์คลายผมบอก
อยากเห็น
ฮะ
ครูบา
อันคลายออกมา ทางผมด้วย
เออบอกหนูแล้ว
โอ้
ครับ ครับ โอ้ยบ่าวแหลมตั้งท่านบ่ละกอง
นี่ว่าจะไปนำกัน
บ่าวแหลมกันหิวนอนพามาผู้โซเฟอร์
ขับรถปึ๊ดมือไป
ปู่นั่งคุยกับครูบาคราวเดียว มาแป๊บเดียว
ครับ
เอามาทายเขาได้ไปสูบยาอยู่ <laughs> ดูผู้ดีขึ้น
<laughs> บ่ครูบา ผม
ฮะ
เอาท้ายตะทอนหลังครับ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้นี่
เอา บันทึกไว้แล้ว
ครับผมสาธุ
เออ
เอา
ถ่ายเข้านั่นไว้เนอะเดี๋ยวก็ค่อยไปปิ้นให้ พอดีวันนี้ วันดีพร้อม
อืม จะได้ซอยกันยังไง
104
หืม
104
อืม04นะเลข904นี่
104
ตัวเดียวกัน
เอาของครูบาตัวใดครับนี่ของครูบา
940
904 940
เอา
9 กับ1กับตัวเดียวกันมันเป็นเลข
940
โอ้นี่บ่อันอยู่เขียนไว้อยู่ป้ายนั่นบ่
หนึ่งกัน อันนาขีเทียนเห็นบ่นะ
เขียนได้เลย
อันนาขีเทียนอยู่พระธาตุนะ
โอ้เนี่ย
เลข9หรือเลข1นะ
โอ้นี่ติ
มึงรู้
ปู่ก็นั่งอยู่หันหลังให้ปู่ก็บ่เห็นเลยนี่
เอาบ่เห็นแล้ว
มันสีเดียวกับฝา
โอ้นี่ตัวเลขแนวทางของครูบาครับครูบาหนองคาย
ผมเห็นอยู่
บ่เก้ากับหนึ่งเลขหนึ่งก็ได้
904 แต่ว่าปู่ให้ปู่มา
มันเป็นอยู่สิ
เออเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะ
ครับ
ตัวนั้นนะ
นั่นน่ะผมไปไหน ถ้ามี ถ้ามา
อืม
คือบังคับก็บ่ได้บัด
โอ้ย
เออ
แต่ถ้าบ่มีนะจังไดก็บ่ได้
ถาม บ่ทันเลยปู่ จังแม่นเลขไทยหรือเลขลาวของท่าน <laughs>
จังโยดกันจะเป็นจ้ะ หัวบุญกัน
โอ้ย ตั้งกล้องบ่ทันพี่น้อง FC
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ปู่ได้อยู่ครับ มื้อนี้เดินทางมากับปู่ฤาษีกับบ่าวแหลมครับเพราะว่าตั้ง
มาไป มากับไปมาไปไป
อยากมาเห็นครูบาอยู่หนองคาย
โอ้พูดเรื่องไป
มานี่ <coughs>
จังไดมา
มันต้องกันอะไรกัน
กำลังถือตั้งใจว่าโอ้ให้ไปสวดให้เกิดเด้อ
เออ เออ
จังไดมาอย่างเดียว
นั่นแหละครูเจ้านะ
ฮะ
นั่นแหละครูเจ้านะ
แม่นบ่
อธิษฐานหาผู้นั้นแหละ
อืม ครูบาก็นั่งหัว
เออ
อารมณ์ดีครับครูบาก็ได้
อ้าว
โอ้โหแล้วก็โอ้อยู่ดนแล้วเขาอึดอัด
<laughs>
บ่ได้เป่าและใส่ผมนี่เลยเป็น
โอ้ บ่ได้เป่าก็บอกเขา
บอกผมนึกว่าอาจารย์เป่ามาทางผมแล้วมันเลยเกิด
เฮาฮู้แล้วพอเฮาฮู้แล้วเพิ่นอันนั้น บ่ได้เป่านี่สวดแล้วก็แล้ว
โอ้โอ้สวดขัน
ว้ายภา
ยกขันให้เออ
นะบอก
พคือเป็นสีบัน
ยกคาถาให้
ภาพเป็นสีลุงไหม
ให้เจ้าเฮียนเอา
พัดลมเป็นน้ำพัดลมป่ะนี่
ฮะ
แล้วก็เอิ้น
ภาพเป็นภาพสีลุงไหมปู่
ภาพอะไร
ภาพอยู่ในน้ำผมนี่
ข้อยก็ขอครูบาอาจารย์ข้อยว่าเจ้ามาขอเฮียน
มาแป๊บเดียว
ครับ
เออ
ไปตั้งขัน
ข้อยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์นำ
ใช้อยู่หรอกผมผู้เป็นแม่บ้านผมนี่เราจะแต่งขันให้ผมดีอยู่นะ
โอ้ อาจจะเป็นน้ำพัดลมพัดพี่น้องสิ
ส่วนมากข้อยเฮ็ดเองผู้เดียวนะบ่มีไผแต่งให้ข้อย
โอ้อันนี้อาศัยแม่บ้านแต่ง
เออเพราะว่า
ให้
เฮ็ดบ่ถูกใจข้อย
อ๋อ แห้งเลยพี่น้องสิ
มีแต่คนเฮ็ดบ่เป็นก็เลยเฮ็ดเองซะคร้านใช้พร้อม
ปูมาข้าวเดียวครับ
สู้เจ้าของเฮ็ดเอาบ่ได้
ถึงวันมาก็แต่งขึ้นเองเลย
แม่น คันบ่แต่งก็ มันเป็นจั่งใดมันนอนก็บ่
พี่น้องสิเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเข้าไปเขียน
นั่นเนาะ แนวมากวนเรา ก็เลยต้องได้แต่ง
ตัวเลขแนวทางใส่กระดาษให้พี่น้องเข้า
มื้อวันครูวันนั้นวันแรงหยัง
ให้พี่น้องเข้าได้เห็นกันเนาะครับเนาะ ครับเปิดกล้องเกือบบ่ทันครับพี่น้องสินี่ละถ้าอยู่ห่างปูยามใดเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ทุกเทื่ออันนี้อยู่หนองคายเด้อครับเด้อ ครับเส้นอดีตเดินทางมาหนองคายกับปู่ฤาษีนะครับ ครับ อยู่นี่วัดที่เคย โด่งเคยดังมาจาก ทางญาติเคยมาทำบุญนะครับเคยเฮ็ดต้นเงินมา ถวายมาสร้างศาลานำครูบาเนาะครับเนาะ ครับงวดนั้นแอดเฮ็ดป่ามาเนาะครับเนาะพี่น้องซี่เป็นเงิน200,000 กว่าบาทนะครับ ครับเงิน200,000 กว่าบาทก็มา <coughs> ครับมาปูกระเบื้องนะครับมา ใส่ลูกกงนะครับเนาะลูกกงสแตนเลสนี่ครับ ทางขึ้นศาลาการประเรียนเนาะครับเนาะที่ ครูบาเพิ่นอยู่นะครับเป็นครูบาอาจารย์ของ แอดเนาะนี่คือผลงานนะครับที่พี่น้องร่วมบุญมา ตั้งแต่ปี65ครับพี่น้องที่เดือนนี้ปี67เนาะปี65ที่โด่งดังนะครับ ครับก็มาเฮ็ด แอดก็เดินทางมาประจำนะครับ ครับมาหาครูบาเพิ่นนะครับ ครูบาวัดป่าหนองคายนะครับเมื่อนี้ปู่ฤาษีเดินทางมา เพราะว่าปู่อยากมากราบไหว้นมัสการครูบาเพิ่นนะครับ ครับครูบาเพิ่นก็ให้ คาถานะครับให้ปู่นะครับเอาไปปฏิบัติเอาไปสวดนะครับเนาะ พอดี ครูบากับปู่ก็ทำพิธี บูชาครูแล้วนะครับบูชาครูแล้ว แอดก็บ่รู้ว่า ปู่นะครับอยู่วัดป่าเวินศรี จะมาหาปู่มาเทียมปู่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC เป็นลาวพัฒนาเด้อนะครับ ครับปู่ก็สิบแล้วเนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนา ครับ กับรัฐบาลไทยนำพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันอยู่จ่อมือกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับลาวพัฒนานะครับ ตัวเลขแนวทางรอบนี้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวแอดจะเขียนให้โชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ นี่พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศที่แอดเฮ็ดผ้าป่ามานะครับ ปี65นะครับ เป็นเงิน200,000กว่าบาทนะครับ ครับก็มาเฮ็ดศาลาเราก็เฮ็ดลูกกรงสแตนเลสอ้อมศาลาการเปรียญให้เพิ่นเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับแอดจะไปเขียนตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเขาแล้วนะครับเนาะ
คันสวดได้เบิดก็แฮ่งดี แต่ว่าข้อยสวดบ่เบิด เอาแค่อันสำคัญนี่คือข้อยต่อสตาเจ้าของก็บ่ปานใดข้อยเป็นพระข้อยเลยบ่สวดเบิด
ครับแต่อย่างผมเป็นโยมเนาะ
แม่น
เวลาโยมมาแต่งแก้นะ
แม่นแม่น
ครับพี่น้อง FC ครับตั้งกล้องเกือบบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าปู่เพิ่นแต่งขันห้าขันแปดบูชาครูนะครับเพิ่นมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาวัดป่าหนองคายเนาะครับเนาะ ครับพอดีครูบารับขันครูนำปู่นะครับ ก็มาเลยเนาะครับเนาะแอดเปิดกล้องเกือบบ่ทันนะครับ ครับปู่ฤาษีนะครับ เพราะว่าแอดกับบ้านที่ถามว่าตัวใดเนาะครับเนาะแต่ว่าแอดสังเกตเบิ่งปู่วงกลมนะครับ วงกลมเลขศูนย์ให้หลายรอบหลายเที่ยวแสดงว่าวิ่งศูนย์เนาะครับเนาะ ครับระหว่างศูนย์ระหว่าง4กับ1นี่แหละพี่น้องซี่แต่ว่าที่พี่น้องเฮาเคยสังเกตสังกาเบิ่งเนาะครับเนาะเคยสังเกตเบิ่งแล้วก็ถ้าปู่ย้ำตัวใดก็คือตัวนั้นเป็นเลขวิ่งก็คือวิ่งศูนย์นะครับ ครับให้ออกมาแล้วนะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยบวกกันเลยปู่วางสันเนาะครับเนาะเพราะว่าขณะนี้ก็อยู่จังหวัดหนองคายนะครับริมแม่น้ำโขงนะครับเราก็ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงไปวัดไทยพาปู่ไปไหว้อยู่วัดไทยเราก็ไปขอพรองค์ปู่ศรีสุโธปู่อนันตนาคราชปู่ใหญ่ปู่ดำปู่ใหญ่นะครับเนาะเพิ่นเอิ้นแต่ปู่ใหญ่ทางหนองคายนะครับปู่พญานาคนะครับอยู่ฝั่งโขงแล้วก็เดินทางขึ้นมาหาครูบาแล้วก็ได้มื้อนี้นะครับบ่ได้เจตนาว่าสิมาขอตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ว่าปู่มาเข้าปู่แบบด่วนๆเลยนะครับเนาะครับเพิ่นให้นะครับ041นะครับ041นะครับ104นะครับส่วนเลข2ตัวนะครับแอดกะเวียนออกมาให้พี่น้องเฮาก็คือ04 14 10เนาะครับเนาะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ พี่น้องซี่เอาครับก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ พี่น้องซี่กับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางนะครับครับก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับ